คนที่สามจงนะครับหน้าตาเอาเรื่องนะครับคนที่ห้าผมนี่เองนะครับคนที่หล่อๆนี้นะครับมั่ว อันนี้จงนะครับในรูปนี้ยังสวยยังหล่อเลยทีเดียวนะครับตัวจริงนี่โอ้โห เพิ่งโตเองนะครับนี่ผมอยู่นี่ สวัสดีครับผมวรวิทย์นะครับในวันนี้ก็ถ่ายอยู่ที่บ้านนะครับก็ หลายคนหลายคอมเมนต์ก็ถามนะครับว่า ผมมีพี่น้องกี่คนกันแน่นะครับ แล้วก็ผมมีเมียกี่คนกันแน่นะครับ เมียมีคนเดียวนะครับ แต่ว่าพี่น้องมีอยู่ เจ็ดคนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ โอ้ลูกก็ร้องแล้วนะครับตื่นโอ้ ทำไมมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเอาลูกออกไปดูข้างนอกดีกว่านะครับตรงนี้มัน เห็นไอ้สะท้อนแสงไฟ เออพอได้อยู่นะ ก็นี่เลยนะครับ พี่น้องผมมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับผมเป็นคนที่หกเลยนะครับ นี่เลย พ่อผมก็ซ้ายมือสุดแม่ผมก็คนที่สอง พี่คนแรกนะครับเต๋านะครับ เต๋านี่ หน้าตาง่ายๆนะครับ แล้วก็คนที่สองเป็นพี่สาวผมนะครับ แต่งงานแล้วนะครับ คนที่สามจงนะครับจงนี้ ท่าทางแล้วก็หน้าตาเอาเรื่องนะครับอย่ายุ่งกับจงนะครับเดี๋ยวเจอจงนะครับ ดูหน้าตานะครับ คนที่สี่นะครับสันนะครับครูสัน เป็นครูอยู่นะครับตอนนี้ คนที่ห้าก็พี่สาวผม พี่สาวอีกคนหนึ่ง ตอนนี้อยู่บ้านนะครับตอนนี้ เลี้ยงลูกผมด้วยนะครับ อยู่บ้านก็ใช้งานเลี้ยงลูกเลยนะครับ คนที่ห้าผมนี่เองนะครับคนที่หล่อๆนี้นะครับ ทรงผมก็ยังหล่อ เป็นยังไงเห็นผมตอนหนุ่มๆหรือยังนะครับ หลายคนอาจจะหลงรักผมไปแล้ว หลงตัวเองเกินไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่เจ็ดนะครับ น้องชายผมนะครับตอนนี้ก็อายุยี่สิบน่าจะยี่สิบกว่าแล้ว ตอนนี้ยังเรียนอยู่นะครับน้องชายผม ครอบครัวผมเนี่ยตอนนี้เหลือเรียนอยู่คนเดียวนะครับคนน้องชายคนนี้ เรียนที่มมมนนะครับ พิษณุโลกนะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ครอบครัว พ่อแม่แล้วก็พี่อีกห้าคนแล้วก็ผมแล้วก็น้องอีกหนึ่งคน รวมทั้งหมดเจ็ดคนนะครับตามนี้เลย ก็ดูครอบครัวเสร็จแล้วครับ ดูอันนี้ นี่โอ้โห นี่ก็เป็นพ่อผมนะครับสมัยหนุ่มๆนะครับ แต่ว่า ฉากหลังเนี่ยตัดต่อนะครับแต่ว่าขี่ม้านี่คือขี่ม้าจริงๆนะครับสมัยก่อน ที่ พวกรถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับยังไม่มีนะครับ นี่ตอนนั้นพ่อผมอาจจะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแค่นี้แหละนะครับ เลี้ยงม้าไว้เยอะอยู่แล้วก็ เอาไว้ขี่นะครับพวกบางตัวที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้งาน ขนข้าวขนข้าวโพดขนพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าไร่เข้าสวนเข้าป่าอะไรอย่างนี้ขี่ม้าไปนะครับหาหน่อไม้อะไรอย่างนี้นะครับหาหน่อไม้พวกนี้ ก็เอาม้าไปแล้วก็ให้ม้าขนของนะครับอืม ก็สมัยก่อนก็ใช้ม้านี่แหละนะครับส่วนมาก ก็นี่รูปสมัยหนุ่มๆของพ่อนะครับ ไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วนะครับ จนตอนนี้มันเริ่มจะพังแล้วนะครับ ขอบขอบนี่มัน ความชื้นลงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ ก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ คนที่ตัวสูงๆผอมๆนี้นะครับข้างหน้า ใส่แว่นถือแคนอยู่ตรงตังนี้ปู่ผมเองนะครับ ปู่ผมสมัยก่อนเท่จังเลยนะครับ ปู่ผมคนนี้ นี่พ่อผมคนนี้ อันนี้อาผมนี่ก็อาผมพ่อของมั่วนะครับอันนี้ พ่อของมั่วอันนี้ก็พ่อของเอพนมกรนะครับ มีอยู่สามผู้ชายที่จริงมีอยู่สี่คนคนหนึ่งหายตัวไปนะครับไม่รู้หายไปไหนนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนนะครับคนหนึ่งอยู่ คลองลานนะครับตอนนี้อีกคนหนึ่งอยู่นู่นน้ำตกเต่าดำนะครับ นี่ก็เป็นพี่สาวคนแรก นี่ก็เป็นน้องสาวของมั่วนะครับคนนี้ นี่มั่วอยู่นี่ <laughs> มั่วก็อยู่ในนี้ด้วย มั่ว อันนี้จงนะครับจงนี่ หน้าตาเอาเรื่องตั้งแต่เด็กนะครับ <laughs> หน้าตาเอาเรื่องยิ่งกว่าใครนะครับ ไอ้นี่สันนะครับนี่ มั่ว จงสัน ผมไม่อยู่เต๋าไม่อยู่น้องผมไม่อยู่ อยู่แค่บางคนนะครับอันนี้ไม่ครบ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ ยังมีแคนอยู่อันหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ <laughs> แคนของปู่นะครับสมัยก่อน มาแขวนไว้แถวๆนี้ไม่มีคนเป่านะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ลิงเป่านะครับว่าลิงจะเป่าหรือเปล่า นี่ก็พ่อกับแม่ผมใส่ชุดประจำเผ่าครับชุดชุดม้ง นี่ก็เป็นพี่สาวผมนะครับคนนี้คนนี้คนเดียวกัน เดียวกันโอ้นี่ไง เจอแล้ว มีผมอยู่ด้วย นี่แหละพี่สาวผมพี่สาวผมแม่ผม สามคนนี้นี่น้องชายผม นี่พนมกรไอ้นี่ <laughs> พนมกร นี่น้องของพนมกร นี่เต๋านี่ครูสันนี่ผม ส่วนอันนี้เป็นเป็นหลานนะครับคนเล็กๆนี่ ถ่ายเมื่อตอนที่ผมยัง เพิ่งโตเองนะครับนี่ผมอยู่นี่ น่าจะสิบกว่าปีนะครับ นี่ นี่ ไม่มีผมนะครับรูปนี้ แม่พี่สาวเต๋าแล้วก็ น้องชายผมแล้วก็น้องชายพนมกร อืม ก็ นี้ นี่เป็นเพื่อนของพี่สาว นี่ก็พี่สาว ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ <laughs> โอ้นี่ไง แม่ผมสมัยสาวๆนี่ว้าว สมัยประมาณสัก อายุน่าจะ ไม่น่าเกินยี่สิบนะครับอันนี้หรือว่ายี่สิบแค่นั้นแหละนะครับอันนี้ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขานิยมสาวๆแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลยสมัยก่อน กลมเหมือนกับเหรียญสิบนะครับยิ่งกลมเนี่ย ยิ่งถือว่ายิ่งสวยนะครับสมัยก่อน แต่ถ้าสมัยนี้เขาเปลี่ยนไปนะครับตามสมัยนิยมเดี๋ยวนี้ต้อง จมูกโด่งๆ หน้าแหลมๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่ก็ผมเลยนะครับนี่ <laughs> หน้าตาเออๆหน่อยนะครับ เอเป็นเอนี่เกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจอะไรอย่างนี้นะครับชายชาติทหารอะไรอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าภูมิใจขนาดไหนนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะบอกอะไรนะครับ นี่ก็เป็นรูปตอน โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น ก็เป็นรูปตอน งานแต่งนะครับเอาไปตั้งโชว์คนอื่นนะครับ ในรูปนี้ยังสวยยังหล่อเลยทีเดียวนะครับตัวจริงนี่โอ้โห ทำไมมันเป็นคนละคนเลยอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ก็พวกรูปที่อยู่ตรงนี้ก็มีนิดหน่อยแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวถ้าหาเจอไอ้ พวกรูปถ่ายเมื่อก่อนนะครับที่ถ่ายได้ค่อนข้างจะเยอะก็เอามาให้ดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกสักหน่อยนะครับว่าวันนี้ อากาศบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้แดดไม่มี อ้วนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่โอ้โหย้อนแสงมองไม่เห็นเลย
เล่นโทรศัพท์
น้องไอลิงนะครับไม่ยอมรับยอมนอน นี่ที่วันนั้นหมูอ้วนเผาข้าวหลามนะครับตรงนี้ นี่อะโวคาโดเริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ นี่เลย อีกหลายเดือนนะครับกว่าที่มันจะเก็บเก็บกินได้นะครับ
เดือน
ตอนนี้เริ่มออกดอก
เดือนนั้นต้นนี้น่าจะเดือนแปดเดือนเก้ามั้ง
อืมเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านี่แหละ
เพราะว่าต้นนี้นี่เราเก็บสุดท้ายเลย
อืมแล้วก็ครึ้มๆหน่อยนะครับวันนี้แดดไม่ค่อยมีไม่ค่อยแรง
เมื่อคืนฝนตก
โอ้เมื่อคืนฝนตกเนาะ ก็พวกนกเนี่ยจะมากินลูกพลับพลาตรงนี้เยอะมากนะครับ นกปลอดหัวจุกเหลือง พวกนกตัวเล็กก็มาด้วย โอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับมาดู พวกรูปถ่ายเมื่อก่อนเฉยๆนะครับว่า ผมมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนนะครับทีนี้ก็รู้แล้วนะครับ เห็นหลายคอมเมนต์แล้วนะครับเกือบทุกคลิปนะครับช่วยบอกหน่อยนะครับว่ามีกี่คนใครเป็นคนที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคดูคลิปนี้เลยแต่ถ้าตัวจริงก็จะหาตัวยากหน่อยนะครับเพราะแต่ละคนก็จะมีงานของตัวเองนะครับไม่ได้มารวมตัวกันนะครับ
อยู่คนละที่
อยู่คนละที่ด้วย นานๆทีนะครับถึงจะรวมตัวกันที ตอนนี้ก็หน้าตาก็เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนะครับจากที่เมื่อก่อนผมหล่อๆจนตอนนี้ผมเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับหน้าตาผมก็หล่อยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับโอ้ยไม่ใช่แล้วนะครับแก่ยิ่งกว่าเดิมนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อะไรอะ